จะทุ่มนึงแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจ Facebook นะคะ เด็กใต้ขายฟอร์ดแล้วก็สวัสดีพี่ๆนะคะ ที่อยู่ในช่อง YouTube เด็กใต้ขายฟอร์ดด้วยนะ วันนี้ก็เจอกับฝน <laughs> เจอกับฝนอีกแล้วนะคะ ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นั่นเองนะ จริงๆวันนี้ มันจะมืดแล้วแหละพี่ๆนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูในโรงแต่งนะคะ อัปเดตการแต่งรถกันหน่อยนะคะ เดี๋ยววันที่ 3 เหมือนที่ฝนบอกแหละ เดี๋ยวจะไปส่งรถนะคะ ที่จังหวัดนครพนมนั่นเองนะ ลูกค้าอยู่นครพนมนะคะ ก็ให้รถขึ้นสไลด์ไป แล้วก็เดี๋ยวขับตามไปที่หลังนะคะ ไปเจอกันที่จังหวัดนครพนมเผื่อพี่ๆคนไหนที่ อยู่ที่นั่นนะ ก็จะได้มาเจอกันนะคะ วันนี้ถือมันก็จะ ดูแบบตาลายหน่อย เพราะว่าอะไร เพราะว่า ไม้ที่ใช้ไลฟ์สดนะคะ ชาร์จแบตอยู่ แบตหมด นะคะ เดี๋ยวฝนให้ดู ในโรงแต่งของเราก็ อัปเดต แต่งไปถึงไหนแล้วนะคะ อ่ะคันนี้นะคะ เริ่มคันแรกเลย คันแรกก็จะเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าของวิกเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ใส่เป็นคิ้วล้อแบบนี้เลยนะ คิ้วล้อแบบนี้เลย คันนี้เป็นสีเทานะคะ เป็นสีเทา สีเทาก็สวยนะแล้วแต่ว่าลูกค้าอยากแต่งแบบไหนนะคะ ล้อยังไม่ได้เปลี่ยนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็น รถที่ พี่ช่างกำลังทำอยู่ เดี๋ยวผมจับใหม่ อ่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็พี่ๆช่างกำลังทำงานนะคะกำลังทำงานนี่นะคะ ติดคิ้วล้อนะคะ ติดคิ้วล้อของคันนี้นั่นเองนะคะ เห็นไหม นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรถกันนะคะว่า ไปถึงไหนแล้ว นี่เลยโอ้ติดโช้คแล้วนะคะ ติดโช้คฝา ติดโช้ค ค้ำกระโปรงเรียบร้อยนะคะพี่ๆแล้วก็แรปนะคะแรปสีอะไรเรียบร้อยแล้วแหละนะ เปลี่ยนล้อแล้วนะคะ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วโห ยังหล่อเลยพี่ๆนะคะ แล้วก็ จริงๆรถเสร็จแล้วพรุ่งนี้น่าจะล้างแล้วล่ะค่ะ น่าจะล้างแล้ว ล้างเคลือบแก้ว นะคะ พรุ่งนี้ก็ต้อง มารีวิวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รีวิวเพื่อที่จะส่งงานให้ลูกค้าดูนะคะ ว่ารถของลูกค้าเนี่ย มี ติดตั้งอะไรเพิ่มเติมลงไปบ้างนะคะ แล้วก็งานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ล้างแล้วทำความสะอาดแล้วเนี่ย จะหล่อขนาดไหนก็ต้องอัปเดตให้กับลูกค้าได้ดูกันนั่นเองนะคะ คันนี้ก็เป็น เอเวอเรสต์นะคะไทเทเนียม 4x4 นั่นเองนะคะพี่ๆเห็นไหมไฟ Matrix LED ไฟในตัวท็อปนั่นเองนะคะ Performance LED นะคะ หรือว่า Matrix LED ที่เราบอกว่ามันขยับได้เหมือนกับลูกตานั่นแหละนะคะ ปรับสูงต่ำ นะคะ แล้วก็ แสงมันจะสาดไปตามการหักเหของพวงมาลัยนะคะ เวลาที่เราขับรถเราก็จะได้เห็นนะคะข้างทางเนี่ยหรือว่าตรง ทางถนนเนี่ยได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ ลองทดสอบนะคะไฟสูงออโต้ที่เขา เล่นๆกันนะ ลองขับรถไปส่งลูกค้าแล้วก็ลองทดสอบดูมันออฟไฟให้เองนั่นก็ดีนะคะ เป็นไฟ Matrix LED ที่ น่าใช้มากๆนะคะสำหรับคนที่ซื้อตัวท็อปไปก็จะได้ตัวไฟนี้ไปนะคะ เพื่อ ความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในการขับขี่บนท้องถนนนั่นเองนะคะ แต่อย่างทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความไม่ประมาทของผู้ขับขี่ด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าอุปกรณ์ฟังก์ชันความปลอดภัยครบครัน แต่ว่าขับรถประมาทแบบนี้ก็ <laughs> ไม่น่าจะควบคุมอะไรได้นะคะ ตอนนี้รถอาจจะโล่งๆ เพราะอะไรพี่ๆรู้ไหม เพราะว่ามันเป็นสิ้นเดือนแล้วรถอ่ะก็คือ ส่งมอบกันจะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวรอ ทยอยมาเรื่อยๆ ต้นเดือนอ่ะมันจะทยอยมาเรื่อยๆ แต่พอสิ้นเดือนปุ๊บโอ้โหรถอย่างแน่นเลยนะคะ ก่อนที่จะสิ้นเดือนเนี่ยรถแน่นมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่า รอแต่งรอคิวนู่นนี่นั่นนะคะ นี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะ บางคันก็ส่งไปแล้ว บางคันก็ยังรอนะคะ รอส่งเหมือนคันนี้นะคะ ที่ฝนบอกก็คือต้องรอนะคะ รอส่ง วันที่ 3 แล้วแต่ฤกษ์รับรถของลูกค้าด้วยนะ บางทีลูกค้าบอกว่าโหฤกษ์พี่ไม่มีเดือนนี้ก็เดือนหน้าก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร ก็คุยกับเซลล์ตกลงกันเอานะคะ คันนี้ก็จะเป็น cab นะคะ ตัว cab open cab นั่นเองนะ เกษตรนวมินทร์เนี่ยไม่ค่อยมีรถ cab นะคะ ไม่ค่อยมีรถ cab ที่แบบว่าขายออกไปนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน <laughs> ลูกค้ามาแต่4ประตูนะคะ4ประตู หัวเดี่ยว ซับเวทนะคะ รถครอบครัวจะเป็นประมาณนี้มากกว่านะ แต่ถ้าลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะ รถที่มันเป็น Open Cab นะคะ ก็สามารถจับจองกันเข้ามาได้นะคะ แคมเปญดีๆมีเยอะแยะมากมายเลย แต่ส่วนชุดแต่งนะคะ ตรงนั้นก็ต้องตกลงกันเอานะคะ ว่าอยากได้ชุดแต่งแบบไหนประมาณไหนนะคะ ในโรงแต่งมีประมาณนี้เลยนะ ในโรงแต่งมีอยู่แค่นี้นะคะ เนี่ยพี่ช่างกำลังทำงานสำหรับคันนี้นะคะ บางคันนะคะที่รอส่งมอบนะคะ บางคันที่รอส่งมอบก็คือจะเอาไปล้างนะคะ พี่ๆเอาไปล้างทำความสะอาดอยู่ด้านนอกแล้วนะคะ ในโรงแต่งก็จะมีแต่รถที่ยังแต่งไม่เสร็จนั่นเองนะคะ นี่นะเป็นพวกลายแม็กที่ ทางร้านนะคะเอามาตั้งไว้เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้ดูเวลาที่ลูกค้าเข้ามาที่โชว์รูมเนี่ยจะได้เห็นหมดเลย เหมือนลูกค้าเข้ามา แล้วก็ไม่ผิดหวังนะคะ ถ้าอยากเห็นเขาเรียกว่าถ้าอยากเห็นรูปแบบการแต่งนะในโชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์เนี่ยมีให้ดูเยอะแยะเลย บางทีแบบอยากเห็นเบรกไฟฟ้าอยากเห็นนู่นนี่นั่น มีให้ดูแน่นอนนะคะพี่ๆมีให้ดูแน่นอนนี่ ไอ้เจ้าเทาแลมโบ <laughs> นะคะ บางคนบอกว่าสีรถเดิมพี่ไม่ชอบ wrap สติกเกอร์ได้ไหมได้เลยจัดไป wrap สติกเกอร์ wrap สติกเกอร์ก็จะมีหลายเกรดนะ ตั้งแต่เกรดที่ราคาย่อมเยานะกับเกรดที่แพงๆนะคะ wrap สติกเกอร์ไปก็มันจะป้องกันสีรถเดิมนั่นเองนะคะ แล้วก็ ระยะเวลานะคะแป๊บเดียวในการทำนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าทำสีรถเลย ก็ต้องใช้ระยะเวลานานพอสมควรนะคะ แล้วรับสติกเกอร์ถ้าเกรดดีๆหน่อยก็อยู่ได้ประมาณ 3 ปีนะ 3 ปีก็คือ มันจะขึ้นอยู่กับ เกรดของแต่ละตัวที่ติดลงไปนั่นเอง ถ้าเอาเกรดถูกหน่อยก็อาจจะ เสียเร็วหน่อยนะคะ ถ้าเอาเกรดแพงๆก็อยู่ได้นานนะคะ 3 ปี 3 ปีกว่าดูแลดีอยู่ที่ว่าตากแดดไม่ตากแดดมากน้อยแค่ไหน อันนั้นก็ต้องดูที่อยู่ที่การ ดูแลของลูกค้านะคะ แล้วก็จะมีคันนึงจริงๆอยู่ตรงนู้นนะคะ พี่เขาเอาไป รีวิวนะคะ เอาไปรีวิวอัปเดตให้กับ ลูกค้าได้ดูนั่นเองนะคะ ว่าแต่งแบบนี้มีอะไรบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเนี่ยพวกเนี้ยก็จะเป็นรถที่รอส่งมอบ อันนี้บางคันรอแต่งนะคะ ก็จะเอามาจอดอยู่หน้าโรงรีวิวนะคะ พี่ๆแบบนี้เลยนะ คันที่ถึงคิวแต่งก็จะขับเข้าไปข้างในนะคะ เพื่อที่จะแต่งให้ทันเวลารับรถของลูกค้านั่นเองนะคะ บางทีเซลล์ก็แจ้งสั่งแต่งสั่งอะไรไปเผื่อเวลาไว้วัน2วันนะคะ เพื่อที่จะให้ช่างได้ทำงานแบบไม่ต้องรีบมากนะคะ แล้วก็พี่เซลล์เตรียมเอกสารเตรียมความพร้อมก็ไม่ต้องรีบเหมือนกันนะคะ ก็คือเผื่อเวลาไว้ให้นั่นเองนะคะโหมืดปีเลยทุกคนเห็นปะ <laughs> มืดแล้ว <laughs> นะคะ นี่นะคะบรรยากาศตอนช่วงเย็นๆนะคะ ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะคะ ก็จะมีนี่พี่ๆ เพื่อนๆน้องๆเซลล์นะคะที่มานะคะมาอยู่เพื่อที่จะรอรีวิวรถหรือว่าวันนี้อยู่กันทำงานทั้งวันนะคะ แล้วรอเวลาที่จะกลับหรือว่ามาดูรถของตัวเองนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะก็ อัปเดตรถนะคะ ให้ดูประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ฝนจะเข้ามานะคะ เพื่อที่จะ ทำรีวิวนะคะรถของลูกค้าตัวเองนะคะ แล้วก็วันที่เดินทางไปส่งเดี๋ยวถ่ายให้ดูไม่ว่าจะเป็นตอนขึ้นสไลด์นะคะ หรือว่าตอนบรรยากาศตอนขับไปส่ง แล้วก็บรรยากาศส่งมอบรถนั่นเองนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมแล้วก็ ฝากกดติดตามนะคะ ช่อง YouTube เด็กใต้ขายฟอร์ดนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามในช่องแฟนเพจเด็กใต้ขายฟอร์ดด้วยนะคะ แล้วก็ยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ถ้าสมมติว่าพี่ๆคนไหนนะคะ อยากได้รถสักคันหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นรถที่มีออปชั่นความปลอดภัยสูงนะคะ ก็เลือกฟอร์ดได้เลยนะคะ โทรหาฝนได้ที่ 0612394919 นะคะ ไม่ว่าจะเป็น FC นะคะ 14 จังหวัดภาคใต้นะคะ หรือว่าเป็น FC คนรักฟอร์ดทั่วประเทศนะ สามารถคุยกับฝนได้หมดเลยนะ บางคนเป็นคนใต้นะคะ โทรมาบอกว่าพี่ไม่ถนัดภาษากลางนะ ถ้าสมมติว่ารู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนใต้โทรมาหาฝนก็พูดภาษาใต้ได้เลยนะคะ ยินดีที่จะดูแลนะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำกับพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็จบไลฟ์แค่นี้แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ